กระเป๋าสตางค์รับทรัพย์โชคมหาเฮงโดยอาจารย์เจนเปิดลิขิตธูปพยากรณ์ กระเป๋าสตางค์ของอาจารย์เจนนั้นผ่านการคัดสรรและผ่านพิธีตามธาตุที่เกิด จัดสมดุลธาตุของคุณด้วยสีและรูปทรงของกระเป๋าสตางค์และที่สำคัญอาจารย์เจนได้นำยันสหัสตธาตุที่รวมพลังธาตุทั้ง7มาใส่ไว้ในกระเป๋าสตางค์เพื่อช่วยกระตุ้นเงินทองพร้อมทั้งจัดเตรียมเงินขวัญถุงให้เหมาะกับดวงชะตาของคุณ ทั้งหมดนี้จะอยู่ในกระเป๋าสตางค์รับทรัพย์โชคมหาเฮง ท่านใดสนใจสามารถที่จะติดต่อได้ตามเบอร์และช่องทางที่ขึ้นอยู่หน้าจอณตอนนี้ สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์เจนเปิดลิขิต ผู้เชี่ยวชาญในศาสตร์ธูปพยากรณ์ ศาสตร์ภาพเขียนที่หายไปของนอสตราดามุส และศาสตร์แห่งตัวเลข จะมาตั้งศูนย์โชคลาภงวดประจำวันที่ 1 กันยายน 2563 ให้กับผู้ที่เกิดทั้ง 7 วัน ไปรับชมกันได้เลยค่ะ ตั้งศูนย์โชคลาภของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ในงวดประจำวันที่ 1 กันยายน 2563 ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์มีโอกาสมีโชคลาภถึง 75% โชคลาภของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นั้นจะมาจากทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ โชคลาภของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ อยากให้ดูเลขใกล้ตัวค่ะ อย่างเลขเบอร์โทรศัพท์มือถือของตัวคุณเอง หรือแม้กระทั่งเลขเบอร์โทรศัพท์มือถือของคนรักของคุณ ไม่ว่าจะเป็นแฟน คนในครอบครัว คุณพ่อหรือคุณแม่นั่นเองค่ะ และผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในงวดประจำวันที่ 1 กันยายนนี้ จะมีโชคมากหรือน้อย อยู่ที่นะคะ คุณนั้นได้เสียเงินแบบทุกขลาภเนี่ยมาก่อนมากหรือน้อยก่อนค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่อาจจะเสียค่าซ่อมแซมสำหรับบางท่านอาจจะเสียเงินนะคะโดยไม่ได้ตั้งใจ มีโอกาสที่จะมีโชคมากกว่าใครค่ะ และสีนำโชคของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นั่นก็คือ สีขาวและสีเทา วันดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ นั่นก็คือวันพุธและวันศุกร์ เลขเด่นของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในงวดนี้ นั่นก็คือเลข 2 เลข 5 แล้วก็เลข 7 ช่วงเวลาดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ คือช่วงเวลาตั้งแต่ 6 โมงเช้าจนถึงบ่ายโมงตรง และช่วงเวลาตั้งแต่ 4 โมงเย็นจนถึง 4 ทุ่ม เคล็ดลับการทำบุญเพื่อกระตุ้นโชคลาภของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ อยากให้ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ เน้นการทำบุญเกี่ยวข้องกับคนป่วยและโรงพยาบาลค่ะ ตั้งศูนย์โชคลาภของผู้ที่เกิดวันจันทร์ในงวดประจำวันที่ 1 กันยายน 2563 ผู้ที่เกิดวันจันทร์มีโอกาสมีโชคลาภถึง 80% ค่ะ และโชคลาภของผู้ที่เกิดวันจันทร์นั้นจะมาจากทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ โชคลาภของผู้ที่เกิดวันจันทร์จะเป็นโชคที่มาจากเลขผู้ใหญ่หรือผู้สูงอายุในบ้าน หรือแม้กระทั่งการเสี่ยงซื้อลอตเตอรี่กับคนที่อายุมากกว่าคุณก็ได้ค่ะ สีนำโชคของผู้ที่เกิดวันจันทร์ในงวดนี้นั่นก็คือ สีเหลืองและสีเทา วันดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันจันทร์ในงวดนี้นั่นก็คือ วันอาทิตย์และวันพฤหัสบดี เลขเด่นนำโชคของผู้ที่เกิดวันจันทร์ในงวดนี้นั่นก็คือ เลข 1 เลข 4 แล้วก็เลข 9 ช่วงเวลาดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันจันทร์ในงวดนี้ คือช่วงเวลาตั้งแต่ 7 โมงเช้าจนถึงบ่าย 2 โมงตรง และช่วงเวลาตั้งแต่ 5 โมงเย็นจนถึง 2 ทุ่ม เคล็ดลับการทำบุญเพื่อกระตุ้นโชคลาภของผู้ที่เกิดวันจันทร์ อยากให้ผู้ที่เกิดวันจันทร์เน้นการทำบุญเกี่ยวข้องกับคนสูงอายุ และเด็กด้อยโอกาสค่ะ ตั้งศูนย์โชคลาภของผู้ที่เกิดวันอังคาร ในงวดประจำวันที่ 1 กันยายน 2563 ผู้ที่เกิดวันอังคารมีโอกาสมีโชคลาภถึง 70% ค่ะ และโชคลาภของผู้ที่เกิดวันอังคารนั้นจะมาจากทางทิศเหนือ โชคของผู้ที่เกิดวันอังคารจะเป็นโชคจากบ้านเลขที่ ทะเบียนรถ และที่สำคัญ หากคุณนั้นนะคะมีการไปในสถานที่ที่ไม่เคยไป มีโอกาสไปทำบุญนะคะ วัดที่ไม่เคยทำ และไปซื้อหากับคนแปลกหน้า ผู้ที่เกิดวันอังคารก็มีโอกาสมีโชคใหญ่ค่ะ สีนำโชคของผู้ที่เกิดวันอังคารในงวดนี้นั่นก็คือ สีฟ้าและสีน้ำเงิน วันดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันอังคารในงวดนี้ นั่นก็คือวันจันทร์และวันศุกร์ เลขเด่นนำโชคของผู้ที่เกิดวันอังคารในงวดนี้ นั่นก็คือเลข 3 เลข 6 แล้วก็เลข 0 ช่วงเวลาดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันอังคารในงวดนี้ คือช่วงเวลาตั้งแต่ 6 โมงเช้าจนถึงบ่าย 3 โมงตรง และช่วงเวลาตั้งแต่ 6 โมงเย็นจนถึง 3 ทุ่ม เคล็ดลับการทำบุญเพื่อกระตุ้นโชคลาภของผู้ที่เกิดวันอังคาร ให้ผู้ที่เกิดวันอังคารเน้นการทำบุญเกี่ยวข้องกับคนพิการและคนตาบอดค่ะ ตั้งศูนย์โชคลาภของผู้ที่เกิดในวันพุธ ในงวดประจำวันที่ 1 กันยายน 2563 ผู้ที่เกิดวันพุธมีโอกาสมีโชคลาภถึง 70% และโชคลาภของผู้ที่เกิดวันพุธนั้นจะมาจากทางทิศใต้ โชคลาภของผู้ที่เกิดวันพุธจะเป็นโชคจากเลขที่เห็นบ่อยๆ เลขเดิมๆ เลขเก่าๆ และที่สำคัญการซื้อหาลอตเตอรี่กับคนขายคนเดิม จะทำให้ผู้ที่เกิดวันพุธนั้นมีโชคค่ะ เลขที่ผู้ที่เกิดวันพุธนั้นนะคะ มีลางสังหรณ์อยู่ในงวดนี้ก็เด่นไม่ใช่น้อย ลองไปซื้อหากันดูนะคะ สีนำโชคของผู้ที่เกิดวันพุธในงวดนี้นั่นก็คือ สีดำและสีน้ำตาล วันดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันพุธในงวดนี้นั่นก็คือ วันอังคารและวันเสาร์ เลขเด่นนำโชคของผู้ที่เกิดวันพุธในงวดนี้นั่นก็คือ เลข 1 เลข 5 แล้วก็เลข 8 ช่วงเวลาดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันพุธในงวดนี้นั่นก็คือ ช่วงเวลาตั้งแต่ 7 โมงเช้าจนถึงเที่ยง และช่วงเวลาตั้งแต่ 5 โมงเย็นจนถึง 2 ทุ่ม เคล็ดลับการทำบุญเพื่อกระตุ้นโชคลาภของผู้ที่เกิดวันพุธ อยากให้ผู้ที่เกิดวันพุธเน้นการทำบุญใส่บาตรและการทำสังฆทานค่ะ ตั้งศูนย์โชคลาภของผู้ที่เกิดวันพฤหัสในงวดประจำวันที่ 1 กันยายน 2563 ผู้ที่เกิดวันพฤหัสมีโอกาสมีโชคลาภถึง 65% และโชคลาภของผู้ที่เกิดวันพฤหัสนั้นจะมาจากทางทิศตะวันตก โชคลาภของผู้ที่เกิดวันพฤหัสจะมาจากเลขที่เกี่ยวข้องกับคนที่เสียชีวิตไปแล้ว เลขอายุญาติพี่น้องบรรพบุรุษ เลขที่เกี่ยวข้องกับคนป่วยคนไม่สบาย และที่สำคัญหากคุณเสียเงินนะคะ เพื่อให้กับคนในบ้านที่ไม่สบายด้วยแล้ว ผู้ที่เกิดวันพฤหัสก็มีโอกาสที่จะถูกโชคใหญ่ค่ะ สีนำโชคของผู้ที่เกิดวันพฤหัสในงวดนี้นั่นก็คือ สีขาวและสีชมพู วันดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันพฤหัสในงวดนี้นั่นก็คือ วันจันทร์และวันศุกร์ เลขเด่นนำโชคของผู้ที่เกิดวันพฤหัสในงวดนี้นั่นก็คือ เลข 2 เลข 6 แล้วก็เลข 7 ช่วงเวลาดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันพฤหัสในงวดนี้ คือช่วงเวลาตั้งแต่ 6 โมงเช้าจนถึงบ่ายโมงตรง และช่วงเวลาตั้งแต่ 4 โมงเย็นจนถึง 3 ทุ่ม เคล็ดลับการทำบุญเพื่อกระตุ้นโชคลาภของผู้ที่เกิดวันพฤหัส อยากให้ผู้ที่เกิดวันพฤหัสทำบุญเกี่ยวข้องกับคนตาย โลงศพ และผ้าขาวห่อศพค่ะ ตั้งศูนย์โชคลาภของผู้ที่เกิดในวันศุกร์ในงวดประจำวันที่ 1 กันยายน 2563 ผู้ที่เกิดวันศุกร์มีโอกาสมีโชคลาภถึง 80% และโชคลาภของผู้ที่เกิดวันศุกร์นั้นจะมาจากทางทิศตะวันออก โชคลาภของผู้ที่เกิดวันศุกร์จะมาจากเลขที่เราเคยเล่น เลขลางสังหรณ์ เลขใกล้ตัว และที่สำคัญนะคะ เลขที่เกี่ยวข้องกับบัตรประชาชนของผู้ที่เกิดในวันศุกร์เองค่ะ สีนำโชคของผู้ที่เกิดวันศุกร์ในงวดนี้นั่นก็คือ สีส้มและสีม่วง วันดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันศุกร์ในงวดนี้นั่นก็คือ วันอังคารและวันพฤหัสบดี เลขเด่นนำโชคของผู้ที่เกิดวันศุกร์ในงวดนี้นั่นก็คือ เลข 1 เลข 5 แล้วก็เลข 8 ช่วงเวลาดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันศุกร์ในงวดนี้นั่นก็คือ ช่วงเวลาตั้งแต่ 7 โมงเช้าจนถึง 4 โมงเย็น และช่วงเวลาตั้งแต่ 5 โมงเย็นจนถึง 2 ทุ่ม เคล็ดลับการทำบุญเพื่อกระตุ้นโชคลาภของผู้ที่เกิดวันศุกร์ อยากให้ผู้ที่เกิดวันศุกร์ทำบุญเกี่ยวข้องกับสิ่งสร้างต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการร่วมบุญพระป่า ร่วมบุญกฐิน ร่วมบุญการสร้างวัดสร้างศาลาสร้างห้องน้ำสร้างถนนสร้างโบสถ์เป็นต้น ตั้งศูนย์โชคลาภของผู้ที่เกิดในวันเสาร์ในงวดประจำวันที่ 1 กันยายน 2563 ผู้ที่เกิดวันเสาร์มีโอกาสมีโชคลาภถึง 90% โชคลาภของผู้ที่เกิดวันเสาร์นั้นจะมาจากทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ โชคลาภของผู้ที่เกิดวันเสาร์ดูง่ายๆค่ะ จะมาจากค่าใช้จ่ายทั่วไปของผู้ที่เกิดวันเสาร์เอง ไม่ว่าจะเป็นค่าไฟฟ้า ค่าน้ำประปา ค่าโทรศัพท์มือถือที่คุณใช้บ่อย ลองเอาเลขเหล่านั้นมาเล่นกันดูค่ะ เสียเงินใช้แล้วก็ต้องได้รับเงินจากโชคลาภกันบ้างแหละ สีนำโชคของผู้ที่เกิดวันเสาร์ในงวดนี้นั่นก็คือ สีขาวและสีเทา วันดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันเสาร์ในงวดนี้นั่นก็คือ วันจันทร์และวันเสาร์ เลขเด่นนำโชคของผู้ที่เกิดวันเสาร์ในงวดนี้นั่นก็คือ เลข 3 เลข 6 แล้วก็เลข 9 ช่วงเวลาดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันเสาร์ในงวดนี้นั่นก็คือ ช่วงเวลาตั้งแต่ 6 โมงเช้าจนถึงเที่ยง และช่วงเวลาตั้งแต่บ่าย 2 โมงเย็นจนถึง 6 โมงเย็น เคล็ดลับการทำบุญเพื่อกระตุ้นโชคลาภของผู้ที่เกิดวันเสาร์ อยากให้ผู้ที่เกิดวันเสาร์ทำบุญเกี่ยวข้องกับสัตว์ด้อยโอกาส การไถ่ชีวิตโคกระบือ การปล่อยปลาเป็นต้นค่ะ